ประเทศไทยเตรียมบอกลาดอกเบี้ยต่ำได้เลยนะครับ หลังล่าสุดเนี่ยกนง.เสียงแตกเรื่องดอกเบี้ย เพราะเงินเฟ้อเนี่ยรุนแรงเกินกว่าคาด และราคาพลังงานดูเหมือนจะอุดหนุน ดูเหมือนจะกักกันต่อไปไม่ไหวแล้ว เป็นไงในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะฮะหรือว่าอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิก ผ่านการเป็น Membership เองก็กดสมัครกดจอยข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับหลังล่าสุดเนี่ยประชุมกนง.นะฮะเกิดจากการเสียงแตกนะครับคงอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับแต่ว่าแต่ว่าเสียงเนี่ยกลับแตกเป็น สี่ต่อสาม เลยครับซึ่งเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเกินครึ่งนะครับก็ยังให้คงอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับแต่อีกสามเสียงเนี่ยก็เรียกว่าเกือบจะครึ่งนึงแล้วเนี่ยนะครับไม่น้อยเลยนะบอกว่าเฮ้ยควรขึ้นไปถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วครับซึ่งปัญหาเราก็รู้อยู่แล้วเรื่องของการเกิดเงินเฟ้อที่มากมายนะครับแล้วก็ค่าเงินเริ่มอ่อนแรงไปเยอะเลยนะครับหลังจากที่ประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยขึ้นดอกเบี้ยกันว่าว่าเล่นเลยทั้ง Bank of England นะครับทั้งอเมริกาเองก็ตามเนี่ยครับแคนาดาขึ้นดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยทำให้เงินเนี่ยฟันโฟลเนี่ยเริ่มไหลเข้าสู่ประเทศแม่ให้เงินบาทไทยเนี่ยอ่อนยวบเลยครับซึ่งหากดูแนวโน้มของทั่วโลกเลยนะครับธนาคาร หกสิบ แห่งทั่วโลกเนี่ยก็มีแนวทางในการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นสกัดเงินเฟ้อทั้งนั้นเลยนะครับหากดูในภาพเนี่ยนะครับสีที่เป็นส้มๆเหลืองๆเนี่ยนี่คือการเพิ่มดอกเบี้ยหมดเลยเนาะจะมีแค่คงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่กี่ที่ครับเช่นประเทศไทยเราเองเนี่ยแหละครับเงินเฟ้อเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศของประชาชนเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้ค่าใช้จ่ายของคนในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งกนง.เนี่ยก็ได้เล็งเห็นว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับหลังล่าสุดเนี่ยราคาน้ำมันก็แพงขึ้นกว่า สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับราคาพลังงานก็แพงขึ้นกว่า สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ราคาแก๊สหุงต้มก็ขึ้นราคาอาหารเนี่ยขึ้นหมดเลยนะครับอีกทั้งเนี่ยนะครับเรื่องของเงินเฟ้อช่วงหลังๆเนี่ยมันเติบโตแรงกว่าที่คิดครับตอนแรกอยู่ที่ ห้า ใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับซึ่งเกินกว่าคาดเกินกว่าเป้าด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยทางกนง.เนี่ยได้ทำการขยับกรอบเงินเฟ้อนะจะแตะถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งหลายคนมีคำถามว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่กระทบรุนแรงกว่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าพอขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บภาระหนี้สินต่างๆนานาเนี่ยก็เติบโตเติบโตขึ้นด้วยรายจ่ายของคนเรื่องของดอกเบี้ยก็เติบโตขึ้นนะครับในภาคของธุรกิจเองเนี่ยพอดอกเบี้ยขึ้นไงมันก็กดดันทำให้ราคาตลาดทุนตลาดหุ้นเอ่อก็ต้องยับก็ต้องแย่ไปนะครับอาจจะนำไปถึงการปลดพนักงานออกหรือเปล่าหรือลดต้นทุนของบริษัทหรือเปล่าเนี่ยหลายคนก็ยังมีคำถามอยู่ว่าจะเป็นยังไงนะครับในฝั่งของกนง.เนี่ยมีการพูดถึงที่น่าสนใจนะครับโดยเขาบอกว่าถ้าให้เลือกระหว่างเงินเฟ้อกับหรือว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเงินเฟ้อเนี่ยดูเหมือนจะทำลายหรือเหมือนจะกัดกินประชาชนได้มากกว่านะครับเขาบอกถ้าเงินเฟ้อพุ่งเนี่ยนะครับมันทำให้ค่าใช้จ่ายของประชาชนเพิ่มขึ้น แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับแต่การขึ้นอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันเพิ่มเพียงแค่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ บาทเองหรือว่าประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะการกระทบในฝั่งของเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันรุนแรงกว่าการขึ้นดอกเบี้ยถึง เจ็ดถึงแปด เท่าเลยครับซึ่งหากมองในมุมนี้เนี่ยนะครับจะเห็นภาพเลยนะว่าเฮ้ยเออเงินเฟ้อเนี่ยมันมันทำให้ข้าวของมันแพงถูกไหมราคาอาหารแพงนะถ้าไม่ทำอะไรกับเงินเฟ้อแล้วมันขึ้นเร็วๆอัตราเร่งอะไรแบบนี้นี่นะครับโอ้โหต่อหนึ่งครัวเรือนเนี่ยโดนไปแปดร้อยห้าสิบ บาทเลยนะฮะแต่ขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บถ้ามันหมายถึงว่าถ้ามันช่วยได้นะถ้ามันเบรกเงินเฟ้อได้นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เจ็บหนักเท่าไหร่ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะเมื่อเทียบกับแปดร้อยห้าสิบ บาทหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยดูถูกกว่าเยอะนะครับแต่ถามว่าขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยจะไปไหวไหมนะครับก็ให้เหตุผลค่อนข้างน่าสนใจหลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยเขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเริ่มที่กลับตัวขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มองว่าการเปิดเมืองต่างๆนานานะฮะแล้วก็ปรับ จี ดี พี เพิ่มด้วยนะตอนแรกคาดการณ์ไว้ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ จี ดี พี เนี่ยถูกปรับเพิ่มว่าน่าจะเติบโตได้ดีนะประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างแรกเนี่ยเศรษฐกิจดีขึ้นถูกไหมฮะอย่างที่สองเนี่ยคือเงินเฟ้อของไทยเนี่ยมีแนวโน้มในการเร่งตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องและแรงกว่าที่คาดเอาไว้ครับถ้าไม่รีบทำอะไรไม่รีบขึ้นอัตราดอกเบี้ยเบรกเนี่ยเดี๋ยวจะกระทบรายจ่ายหรือว่าต้นทุนของการครองชีพครองเรือนของครัวเรือนครับและข้อสามครับดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยหรือว่า real yield เนี่ยมันลดลงมากๆเลยนะครับเพราะว่าค่าเงินบาทก็อ่อนค่าถูกไหมครับเงินเฟ้อก็แรงแต่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันค่อนข้างต่ำครับทำให้เมื่อเอาดอกเบี้ยแล้วลบเงินเฟ้อแล้วเนี่ยมันติดลบครับพอติดลบปุ๊บเนี่ยนะครับเงินก็จะไหลออกไปประเทศที่มันมีผลตอบแทนที่เป็นบวกถูกไหมครับทำให้ค่าเงินไทยเนี่ยก็เรียกว่าอ่อนยับไปอีกครับและข้อสุดท้ายครับนั่นคือเงินเฟ้อเนี่ยคาดว่าจะสูงขึ้นต่อไปในช่วง quarter สาม quarter สี่หรือปลายปีนี้อีกด้วยนะครับหมายความว่าวันนี้เราเห็นเงินเฟ้อแรงแล้วเนี่ยยังแค่น้ำจิ้มยังมีแรงได้มากกว่านี้อีกนะครับซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้อย่างเช่นราคาน้ำมันเองที่จะเติบโตที่สูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอน้ำมันสูงขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้หลายคนเนี่ยก็ต้องทำการเพิ่มต้นทุนสินค้าเพิ่มค่าแรงถูกไหมฮะเพื่อจะเอาตัวรอดหรือไปต่อได้นะครับต่อไปเนี่ยโอเคกนง.เขาว่าอย่างนี้แล้วในฝั่งของรัฐบาลฝั่งของคลังเนี่ยเขาว่าอย่างไงเขาเห็นด้วยไหมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาคมเนี่ยนะครับท่านอาคมเนี่ยนะออกมาออกมาเหมือนแบบขวางเลยนะครับว่าเฮ้ยไม่ควรขึ้นดอกเบี้ยนะเพราะว่าแบบเออมันจะกระทบนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งในคำพูดของคุณอาคมเนี่ยก็บอกว่าไม่หวั่นนะครับที่กนง.เนี่ยเสียงแตกว่าคงอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเข้มแข็งนะมั่นใจนะถึงแม้ว่า World Bank เนี่ยนะครับจะหั่น จี ดี พี ของโลกลดลงนะแต่ว่ามั่นใจว่า จี ดี พี ไทยเนี่ยนะครับยังโตได้ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกทั้งเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยก็มีแผนการอยู่แล้วในการควบคุมเงินเฟ้อนะครับนั่นก็คือการตรึงราคาน้ำมันนะครับตรึงราคาสินค้านะครับเพื่อควบคุมเงินเฟ้ออีกด้วยนะครับอารมณ์ประมาณว่าเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยสามารถจัดการได้โดยการควบคุมราคาพลังงานราคาน้ำมันราคาสินค้านั่นเองนะครับอีกทั้งในการขึ้นดอกเบี้ยชนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับเพราะ จี ดี พี เราเนี่ยเติบโตอย่างเข้มแข็งแข็งแกร่งเดินหน้าเปิดเมืองอะไรแล้วนะครับก็ยังแสดงความมั่นใจให้กับประชาชนอยู่ครับแต่ซึ่งมาเจาะลึกเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยราคาดีเซลเนี่ยแตะไป สามสิบสามามจุดเก้าสี่ แล้วนะครับไม่ได้พูดถึงแก๊สโซฮอล์นะฮะ สี่สิบสี่จุดห้าห้า ไปที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งตัวเลขถือว่าสูงมากนะครับแต่ต้องอย่าลืมนะว่าราคานี้เนี่ยไม่ใช่ราคาที่แท้จริงนะครับเป็นราคาที่ถูกอุดหนุนแล้วถูกแบบว่าดึงรายจ่ายออกไปแล้วในราคาถูกกว่าความเป็นจริงครับเพราะการที่ราคาน้ำมันโลกเนี่ยพุ่งไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลหรือว่าจะอนาคตจะขึ้นไปหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยนะครับราคาน้ำมันไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบสอง สามสิบสามเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกนะครับแต่ที่มันได้เนี่ยเพราะว่าเออมันมีเรื่องของกองทุนน้ำมันนะฮะในการอุดหนุนราคาครับหรือว่าการยกเว้นภาษีต่างๆนานาทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันถูกกดให้เหลือประมาณสามสิบสองแต่ล่าสุดเนี่ยสามสิบสองก็เอาไม่อยู่แล้วครับแต่มาวันนี้นี่นะครับกองทุนน้ำมันเนี่ยประกาศว่าติดลบไปถึง แปดจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทแล้วนะครับหลังที่แบบรัฐเนี่ยควักเงินนะอุ้มราคาดีเซลเหตุจากราคาน้ำมันโลกเนี่ยสูงขึ้นนะครับหมายความว่าการที่เอาเงินมาอุดหนุนเนี่ยไม่ใช่เงินจะเสกมาจากอากาศนะครับไม่มีต้นทุนนะครับเอ่อเรื่องของรายได้ภาษีก็ลดลงถูกไหมจากการไม่เก็บถูกไหมสองคือต้องเอาเงินมาอุดหนุนอีกอะนะครับก็เสียไป แปดจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทครับอีกทั้งยังบอกนะครับว่าถ้าราคาน้ำมันยังเติบโตสูงขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆนี่นะครับกองทุนน้ำมันจะติดลบแตะ หนึ่งแสนล้านบาทเร็วๆนี้ด้วยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยยังบอกอีกว่าเงินที่เหลืออยู่นี่นะครับรองรับได้อีกเพียงแค่หนึ่งเดือนนะเดือนเดียวเท่านั้นนะครับทั้งหมดเนี่ยต้องกู้นะหรือว่าจะให้รัฐบาลเนี่ยหาเงินมาอุดหนุนหาเงินมาช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับซึ่งจุดนี้หมายความว่าเฮ้ยไอ้กองทุนน้ำมันเนี่ยที่มาอุดหนุนราคาเนี่ยเริ่มที่จะไม่ไหวเริ่มที่ต้องปล่อยลอยตัวแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางกระทรวงพลังงานได้ออกมาบอกนะครับว่าเฮ้ยอาจต้องขึ้นราคานะพิจารณาขึ้นราคาเป็นขั้นบันไดนะครับเพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนนะครับก็คือไม่ไหวแหละนะค่อยๆขึ้นทีละสเต็ปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยจนที่มันเอ่อไม่ได้อุดหนุนอะไรแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นพรวดเดียวเนี่ยน่าจะไม่ไหวครับซึ่งประเด็นนี้ทำให้เราเริ่มคิดนะครับว่าอย่างที่ทางรัฐบาลบอกท่านอาคมบอกว่าเออเดี๋ยวจะรัฐบาลจะมาช่วยอุดหนุนเรื่องของน้ำมันนะจะเอาตังค์มาจากที่ไหนล่ะครับจะเอางบส่วนไหนมาอุดหนุนหรือเปล่าจะมาช่วยเหลือหรือเปล่านะครับเพราะในถ้อยคำของท่านเนี่ยก็บอกว่านอกจากเรื่องราคาน้ำมันที่จะไปอุดหนุนเข้าไปดูแลแล้วนะครับก็จะไปดูแลราคาสินค้าให้เข้มงวดขึ้นด้วยนะครับขณะที่ภาคเอกชนเนี่ยก็ต้องจัดการบริหารต้นทุนและอาจจะต้องยอมกำไรน้อยลงช่วงนี้ครับซึ่งประเด็นนี้น่าคิดนะครับก็คืออยากให้เอกชนเนี่ยช่วยทำการลดต้นทุนเยอะๆหน่อยเช่นคุณขายของแพงอ่ะคุณลดต้นทุนหน่อยสิลดต้นทุนปุ๊บเนี่ยจะได้ของราคาถูกลงก็ได้ช่วยรัฐบาลในการคุมเงินเฟ้อด้วยอะไรเงี้ยนะครับหรือนะฮะหรือยอมสละกำไรหน่อยสิเอกชนอะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่ามันก็ฟังดูทำแม่นิดนึงนะครับมันเขาคงไม่อยากขึ้นหรอกแต่ว่าราคาต้นทุนพลังงานมันขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยเอกชนเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ครับมันอาจจะต้องขึ้นครับท่านซึ่งในมุมของทางรัฐบาลเนี่ยครับก็พยายามตึงแหละราคาน้ำมันให้ได้นานที่สุดนะครับส่วนสภาพคล่องของกองทุนน้ำมันขณะนี้เนี่ยว่ามีเงินเหลือพอไหมเนี่ยนะครับทางกระทรวงพลังงานต้องเป็นผู้พิจารณาว่าจะขอความช่วยเหลือจากภาครัฐหรือเปล่านะครับหมายถึงว่ากระทรวงพลังงานเขามีเห็นเงินใช่ไหมถ้าเงินหมดเนี่ยก็ต้องเอ่อมาขอความช่วยเหลือทางภาครัฐนะซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้ขอมานะครับไม่มีใครขอความช่วยเหลืออะไรแต่อย่างใดนะฮะอีกทั้งเนี่ยพูดถึงเรื่องภาษีด้วยครับว่าส่วนจะต่ออายุมาตรการลดภาษีหลังจากสิ้นสุดมาตรการไปนั้นเนี่ยในวันที่ ยี่สิบ กค จะต่อหรือไม่นั้นต้องมาดูสถานการณ์ราคาน้ำมันแล้วก็ดูว่ารายได้จากทางภาครัฐเนี่ยจัดเก็บภาษีได้ดีพอไหมนะครับเพราะเรื่องของภาษีเนี่ยก็คือเอ่อเป็นเป็นรายได้ของทางภาครัฐถูกไหมถ้ารายได้แหมไม่ค่อยเข้าเป้าเลยเนี่ยการจะลดภาษีน้ำมันก็อาจต้องคิดหรือเปล่านะครับเพราะรายได้น้อยหรือว่าถ้าได้เยอะแล้วอาจจะต่อมาตรการการลดภาษีซึ่งกดดันราคาน้ำมันให้ลดลงได้เนี่ยก็จะเป็นไปได้นะครับก็น่าสนใจนะครับเพราะว่ารัฐบาลช่วงหลังเองภาษีก็ได้น้อยกว่าเป้าถูกไหมฮะแล้วก็เรื่องของคลังน้ำมันกองทุนในการอุดหนุนอะไรเงี้ยก็ก็ลดถ้อยหลอขาดทุนขาดไปเยอะนะครับยังคิดเหมือนกันว่าถ้าไม่มีเงินตรงนี้มาอุดหนุนราคาน้ำมันเนี่ยจะพุ่งไปเท่าไหร่และเงินเฟ้อเนี่ยนะครับในช่วงปลายปีเนี่ยจะรุนแรงมากแค่ไหนนะครับถ้าราคาน้ำมันโลกมันขึ้นไปแล้วมาตรการอุดหนุนก็ล่อยหลอลงไปเนี่ยนะครับน่าจะพุ่งแรงกว่านั้นนะครับดอกเบี้ยเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยก็เป็นเหมือนทางเลือกหนึ่งนะตัวปัจจัยนึงในการที่จะกดดัน เรื่องของเงินเฟ้อได้แล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยครับทางแบงก์ดังๆต่างๆก็เริ่มมาทำนายกันแล้วว่าเฮ้ยแบงก์ชาตินะในครึ่งปีหลังเนี่ยดอกเบี้ยขึ้นแน่นะครับซึ่งก็ไปเปิดแล้วว่าจะขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้า นะใน คิว สาม นั่นเองนะแล้วก็เริ่มเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยเตรียมตัวนะครับดอกเบี้ยขาขึ้นกำลังมาครับกรุงไทยเองก็เช่นเดียวกันครับก็คาดว่ากนง.จะปรับดอกเบี้ยขึ้นในไตรมาสที่สามนะครับแล้วก็ชี้ด้วยว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังไปต่อนะครับยังไม่จบเงินเฟ้อแน่ๆครับยังมีอีกหลายเว็บใช่ไหมยังมีเรื่องของราคานู่นราคานี่พลังงานราคาข้าวมาเดี๋ยวเจอกันครับโดยหลายคนก็ตั้งเป้านะครับว่าสิ้นปีนี้เนี่ยน่าจะแตะถึง หนึ่งถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีนะนี่คือดอกเบี้ยนะครับปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถ้าขึ้นไป หนึ่งถึง หนึ่งจุดสองห้า ก็ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจากนี้ในช่วงปลายปีนี้นะครับก็ต้องมาดูว่าถ้าเรทเนี้ยไหวไหมกระทบอะไรยังไงบ้างก็ต้องดูต่อตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณที่คุณที่นั่งฟังจนจบมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงกนง.นะฮะที่เสียงแตกเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะจะตึงอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับแล้วก็ตั้งเป้าว่า คิว สาม ที่จะถึงเนี่ยนะครับจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะโลกของเราเนี่ยก็ธนาคารกลางต่างๆก็ค่อยๆขึ้นดอกเบี้ยกันหมดแล้วนะครับประเทศใหญ่ๆก็ขึ้นดอกเบี้ยกันหมดแล้วส่วนไทยถ้าไม่ขึ้นเนี่ยนะก็จะกดดันราคาเรื่องของค่าเงินบาทให้อ่อนแรงอ่อนแรงมากขึ้นไปเรื่อยๆครับพอค่าเงินบาทอ่อนแรงอ่อนแรงปุ๊บเนี่ยทำให้การนำเข้าเรื่องของพลังงานเนี่ยก็แพงขึ้นด้วยทำให้ราคาเงินเฟ้อในประเทศก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นด้วยครับอีกทั้งนะครับล่าสุดเนี่ยเรื่องของ จี ดี พี ประเทศไทยเนี่ยก็มีการปรับตัวสูงขึ้นนิดหน่อยนะครับจาก สามจุดสอง นะฮะก็จะคาดการณ์นะเติบโตเป็น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการเปิดเมืองด้านหากมองจากจุดนี้นะครับคือเงินเฟ้อก็แรงนะฮะแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็พอได้เลยครับทางในฝั่งของทางคลังทางรัฐบาลเนี่ยครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีการโดดขวางว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นดอกเบี้ยในช่วงนี้เลยเดี๋ยวมันจะเบรกความร้อนแรงที่เศรษฐกิจกำลังจะปรับตัวกลับคืนมาอะไรแบบนี้นะครับพอกนง.เนี่ยมีท่าทีเสียงแตกเนี่ยทางคลังเนี่ยคุณอาคมก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้กังวลใจอะไรนะก็เพราะว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นนะเออแข็งแกร่งแถมเงินเฟ้อเองก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะรัฐบาลเองกำลังดูแลเรื่องของราคาพลังงานราคาน้ำมันอยู่นะครับแล้วก็ควบคุมราคาของสินค้าต่างๆด้วย ทำให้ควบคุมเงินเฟ้อพอได้เลยครับเพราะว่าหากมองจากภาพรวมตรงนี้เนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยคือทำได้เศรษฐกิจดีนะฮะแล้วก็เรื่องของราคาน้ำมันก็ควบคุมได้ครับแต่พอไปดูลึกๆจริงๆเนี่ยเรื่องของกองทุนราคาน้ำมันเนี่ยนะครับไม่ค่อยจะไหวเหมือนกันครับเพราะว่าขาดทุนไปกว่า แปดหมื่น ล้านบาทครับและซึ่งเงินในกองทุนเนี่ยอยู่ได้เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับและหากราคาน้ำมันเติบโตได้แรงกว่านี้เนี่ยน่าจะพุ่งแตะถึงแสนล้านเลยนะพอเงินหมดต้องทำยังไงก็ต้องกู้เงินเพิ่มขึ้นหรือว่าขอให้รัฐบาลเนี่ยมาช่วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของภาษีน้ำมันที่ทำการลดหย่อนนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าถ้าครบมาตรการแล้วจะต่ออายุไหมนะครับว่ารัฐบาลเก็บภาษีได้เยอะหรือเปล่าถ้าเก็บเยอะก็ไม่ต้องต่อก็ได้ช่วยช่วยกันแต่ถ้าเก็บได้น้อยเนี่ยก็อาจจะพิจารณาหรือเปล่านะครับต้องคิดต่อไปครับซึ่งหากมาจุดๆนี้หมายความว่าราคาน้ำมันที่กระทบตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อที่ขึ้นไปตอนนี้เนี่ยยังถือว่าไม่ใช่ราคาน้ำมันที่แท้จริงนะครับยังไปได้ไกลเลยถ้าแบบว่ายกเลิกการอุดหนุนนะครับแล้วก็ยกเลิกการภาษีเนี่ยนะครับมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลยแล้วทำให้เงินเฟ้อในช่วงปลายปีนี้จะกระอักกระอ่วนหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับทำให้แบงก์ดังกูรูดังหลายคนมองว่าปลายปีนี้เงินเฟ้อเนี่ยของจริงนะครับพร้อมทั้งเห็นว่าแบงก์ชาติต้องขึ้นดอกเบี้ยอาจจะถึง ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในครบปลายปีนี้เลยครับและอีกประเด็นคือคือดอกเบี้ยต่ำเนี่ยอาจจะจากประเทศไทยเราไปต่อจากนี้ไม่กลับมาเลยครับสุดท้ายอยากจะเสริมว่าไม่ว่าจะ action อะไรแบบไหนเนี่ยก็มีผลกระทบทั้งดีทั้งไม่ดีเสมอนะครับแต่ผมชอบที่แบงก์ชาติท่านพูดนะที่บอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันกระทบต่อประชาชนที่หนักหน่วงมากๆนะครับนั้นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยต่อให้ไม่ดีดีแต่ว่ามันลดเงินเฟ้อได้และผลกระทบต่อชนเนี่ยน้อยกว่าการเกิดเงินเฟ้อเยอะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคิดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็มากดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยนะกดข้างล่างนี้นะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็มีคอนเทนต์พรีเมียมมาคุยกันมีไลฟ์คุยกันทุกอาทิตย์อัปเดตการลงทุนตลอดเวลาเลยนะครับแล้วมีกลุ่มแชทมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วยนะฮะอีกทั้งยังมีเพื่อนๆในวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็วงการเฉพาะกลุ่มเนี่ยมาเล่าที่เป็น insight ลึกๆกันในช่องนี้ด้วยนะก็จะฝากติดตามกันด้วยนะครับและถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ก็ผ่านการเป็น Membership เองก็ทำได้เช่นเดียวกันครับขอบคุณทุกคนและเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.